สวัสดีครับทุกคนอยู่ช่องเล่นรูบิกครับ ซึ่งผมจะพาทุกคนมาเล่นรูบิก3คูณ3ครับเมื่อความผมอยู่นี่ จุด นี่ครับ เรา เหมาะจะมาสอนนะครับ อันนี้พื้นฐาน 100% ครับ <coughs> อย่างแรกก็เอา ชิ้นนี้ขาวครับไม่ต้องสนใจสีนี้ว่าจะตรง center นี่ครับหา center เหลืองครับ แล้วก็หาแบบนี้ครับ ที่มันอยู่ข้างๆนี้เอาด้านไหนก็ได้ครับ แล้วอันนี้ครับดึงขึ้นไปครับ อันนี้ครับ กรณีนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าอันนี้นะครับ ถ้าเราบิดขึ้นไปใช่ไหม อันนี้ก็จะบิดลงมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบิดแบบนี้ ไม่บิดแบบนี้ครับ บิดแบบนี้ลงมาแล้วก็ตรงนี้ขึ้นครับ ไม่ต้องสนใจไอ้ตรงนี้นะว่าจะล้อมหรือไม่ล้อมสนใจแค่ว่า ตรงไอ้สีตัวเนี้ย มันต้องล้อมครับ ต่อไปอันนี้ข้างล่างอันสุดท้ายครับ ทำไง ถ้าเราบิดตรงนี้ขามันก็ออกครับเพราะฉะนั้นเราเอาสีขาวนี้ครับ บิดมาตรงนี้ครับหน้าทวนครับ อันนี้ครับแล้วก็บิดตามแล้วก็บิด ไปทางนี้ครับแล้วก็ขึ้นครับจบครับ ต่อไปคอลัมน์ขาวครับวิธีการทำเนี่ยง่ายมากเลย เอาแค่เอาขาวกับเขียวเนี่ยมาล้อมมาตรง center นี้ครับแล้วก็บิดตรงนี้2ครั้งครับ มันก็จะได้ขาวตรงนี้ล้อมขาวครับ ก็อย่างขาวล้อมเหลืองนั่นแหละครับเอาสีแดงเนี่ย บิดมานี้ครับ แล้วก็ลง2ครั้งครับ จากนั้น เราก็เอาส้ม มาบิดมาทางนี้ครับ center ส้มครับแล้วก็บิดลงมาครับ นี่ครับจากนั้นก็สูตรนี้ อันนี้อันสุดท้ายครับชิ้นนี้อันสุดท้ายครับแล้วก็ลงครับ ครับจากนั้นแล้วก็ ตัดภาพนะครับ จากนั้นต่อไปครับเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ ทำชั้นที่1หรือขาวสีขาวเต็มครับมา แล้วเนี่ยนี่ครับสีแดงเขียวน้ำเงินขาวครับ บิดขึ้นมาครับขึ้น หัวครับแล้วก็ลงครับ อันนี้ครับแล้วก็เราก็เอาสีแดงเนี่ยไปหา center สีแดงครับ นี่ center สีแดงอยู่นี่ครับแล้วก็ขึ้นขวา ลงครับแบบนี้ครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้มาครับ แล้วก็ต่อไปก็ ส้มน้ำเงินขาวครับถามว่าตรงนี้มันตรงแล้วใช่ไหมสีน้ำเงินแต่มันไม่ใช่ครับ ต้องหาสีส้มครับ สีส้ม ถ้ากรณีที่มันอยู่ข้างล่างนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นขวา ลงครับ อันนี้ครับแล้วก็ส้มครับส้มอยู่ตรงนี้หา center ส้มครับ ขึ้นขวา ลงแบบนี้ครับมันก็จะได้เป็นรูป8เลข8ครับมันเป็นตะเพียน8ครับ ปฐพีเลข8ครับ ขาวแดงส้มน้ำเงินครับขึ้นขวาลง ถ้ามันอยู่ข้างบนนี้ครับ แล้วก็ บนไปตรงนี้นะ ขึ้นขวาตรงนี้บิดไปตรงนี้อันนี้จะลงใช่ไหม ไปตรงนี้อีกแล้วก็ลง นี้แล้วก็อันนี้ครับขึ้นขวา ลงแบบนี้ครับ ต่อไปก็ น้ำขาวส้มเขียวครับ บิดมาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นขวาตรงนี้2ครั้งแล้วก็ลงครับต่อไปก็เก็บครับขึ้นขวาลง ครับมันก็จะได้ชั้นหนึ่งมาแล้วก็สีขาวเต็มครับ เป็นไงครับง่าย ถ้าเราทำเข้าใจง่ายเนี่ยมันก็ถ้าเราทำเข้าใจเร็วเนี่ยมันก็ได้นะครับ อันนี้คือสูตรพื้นฐานนะครับ CFOP เนี่ยเราผมไปจำมาก่อนครับผมทำได้แค่คอร์สนะครับเหรอพื้นฐานต่อโอเคครับเริ่ม นี่การเจ็บชั้นที่2ครับ นี่ครับมันจะมี2คู่นี้ครับ แต่เราไม่เอาคู่นี้นะมันเป็นสูตรของ คู่ F ตัว L ครับเราจะเอาแค่อันนี้ไม่ต้องสนใจนี้นะ โอเค ส้มขาวน้ำเงินครับ บิดไปทางที่ไม่ใช่สีน้ำเงินแบบนี้ครับสีเขียวนะบิดไปทางสีเขียวแล้วก็ ขึ้นขวา ลงขวา ขึ้น ตรงนี้ขวา ลงครับอันนี้ครับมันก็จะได้ชั้น2ครับอันนี้ก็เต็มแล้วครับ ต่อไปก็ หาบิดหาไปทั่วๆครับแบบนี้ครับแล้วก็ แดงเขียวครับ นี่ครับแล้ว ตรงนี้ครับบิดไปตรงนี้ขึ้นขวา ลงขวา ขึ้นขวาลงครับ อันนี้ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ ทำกรณีที่มันอยู่แบบนี้ครับใช้สูตรเดิมครับขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาลง จากนั้นก็เอานี้ครับส้มเขียวครับ ขวาซ้ายขึ้นขวาลง ขวาขึ้นขวาลงแบบนี้ครับ มันก็จะมีชั้น2เต็มแล้วครับ ที่ผมชี้ก็คือการทำสีเหลืองให้เป็นบวกนะครับ แล้วก็จะทำปลาตะเพียนครับ ใช่ครับ กรณีนี้มันมีเยอะครับ ไม่รู้จะอธิบายหมดหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับ อยู่ที่ตัวคุณที่จะเล่น FC FOP ครับ ก็ผมจะสอนแค่ OL อันเดียวครับ เพราะว่าร้านนี้ครับ แล้วก็ขวา นี่ครับ ขวาลง บนขวา หน้าทวน บนซ้าย หน้าตามขวาขึ้นครับ อันนี้พอจะได้บวกนะครับ หาชิ้นไหน center ตรงไหนก็ได้ สี อันนึงเนี่ยจะเป็นปลาตะเพียนแบบนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าอันนึงเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นขวาลง ขวาขึ้น ขวาสองครั้งแล้วก็ลง มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นก็บิดไปทางที่ไม่ใช่สีเหลืองอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นขวาลง ขวาขึ้น ขวาสองครั้งลงแบบนี้ครับ มันก็จะได้ OL 8ครับ จากนั้นก็ขึ้น ขวา ลง ขวา ขึ้น ขวาสองครั้งแล้วก็ลงครับ นี่ครับ แล้วก็รูปรถถังครับ ขึ้นขวา ลง ขวา ขึ้น ขวาสองครั้งลง นั้นก็ทำปลาตะเพียนครับ แบบนี้ครับ ปลาตะเพียน ขึ้น ขวา ลง ขวา ขึ้น ขวาสองครั้งลง มันก็สำหรับคนที่มีกล้ามปูนะครับ อย่างเช่นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นกล้ามปูนะครับ สีน้ำเงินครับ แล้วเราจะมาทำหน้าเต็ม หาหน้าเต็มไว้ตรงนี้ครับ ด้านขวามือของเราครับ แล้วก็ ขวาสองครั้ง ล่างสองครั้ง ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง ล่างสองครั้ง ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น ครับ แล้วก็ปิดมา ส่วนคนที่เป็นปลาตะเพียนแบบอันเดียวครับ ก็ทำตามสูตรเมื่อกี้ได้เลยครับ ย้อนกลับไปดูได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เราก็จะบิดหลังสองครั้งครับ หลังสองครั้งนะ แล้วก็หาสีแดงครับ สีแดงอยู่นี่ บิดแล้วก็ ซ้ายขึ้น ขวาขึ้นครับ หลังสองครั้ง ขวาลง ซ้ายลง บิดสีให้ตรง แล้วก็ขวาลงครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอปิดคลิปนะครับ นี่ ปิดคลิปยาก ปิดคลิปยาก โจ๊กเกอร์ปิดยาก